เมื่อควันสีขาวลอยขึ้นจากปล่องควัน
ข้าพเจ้า ขอประกาศให้พวกท่านทราบว่า เรามีพระสันตะปาปาองค์ใหม่แล้ว เป็นผู้น่าเคารพยิ่ง และทรงเกียรติสูงสุดของพระศาสนจักรคาทอลิก ทรงมีพระนามว่า พระคาร์ดินัลคาโรลวอยติวา
พวกเขาได้เรียกพ่อมาจากประเทศที่ห่างไกล พ่อคงต้องอธิบายเป็นภาษาอิตาเลียน ซึ่งเป็นภาษาของพวกท่าน ภาษาอิตาเลียนของพ่อนั้น ถ้าพ่อพูดผิดไปบ้าง ก็แก้ไขให้พ่อด้วย พ่อรู้สึกกลัวที่จะรับตำแหน่งนี้ แต่พ่อก็น้อมรับด้วยจิตตารมณ์ความนบนอบ ต่อพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า และไว้วางใจเป็นที่สุดในพระมารดาของพระองค์ แม่พระผู้ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด
พระสันตะปาปายอห์นปอลที่สองเสด็จไปประเทศคอมมิวนิสต์โปแลนด์ ประเทศที่พระองค์ทรงรัก แต่ยังไม่มีสันติและเสรีภาพ เพราะยังอยู่ภายใต้ระบอบการปกครองของโซเวียต ประชาชนชาวโปแลนด์ยังมีความเชื่อมั่นคงเป็นพื้นฐานควบคู่ไปกับความรักชาติ บุคคลผู้หนึ่งซึ่งมีชีวิตตั้งแต่เด็กที่นี่ เป็นกวี เป็นกรรมกร ได้รับการต้อนรับและแสดงความยินดีจากฝูงชนอย่างล้นหลาม ด้วยเสียงเพลง ซึ่งเนื้อร้องแสดงถึงความรักต่อท่าน ที่จัตุรัสกลางเมือง ที่มีสัญลักษณ์ของการปกครองโดยคอมมิวนิสต์ พระสันตะปาปาทรงตรัสกับฝูงชนกว่าสองล้านคน
ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไม่มีหนทางที่จะปฏิเสธพระเยซูเจ้า ทุกหนแห่งในโลกนี้ เส้นแวงเส้นขวางทางภูมิศาสตร์ การปิดกั้นพระเยซูเจ้า ไม่ให้มีบทบาทในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์กับมนุษย์ ปราศจากพระองค์เราจะไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ของประเทศโปแลนด์
พระสันตะปาปาทรงตรัสด้วยคำพูดอันทรงพลัง ผลักดันปลุกเร้าตามพระวรสารและปลุกมโนธรรมให้ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง ผู้เดินเคียงข้างพระสันตะปาปาคือพระอาจารย์ของพระองค์ พระคาร์ดินัลสเตฟาน วินซินสกี้ ประมุขของพระศาสนจักรในโปแลนด์ พระสันตะปาปาทรงจุมพิตแผ่นดินเกิดของพระองค์อันเป็นการสิ้นสุดการเสด็จเยือนโปแลนด์
จงเปิดพรมแดนของประเทศ รวมทั้งระบบเศรษฐกิจการเมือง จงอย่ากลัว
นี่เป็นเสียงเรียกร้องจากองค์พระสันตะปาปายอห์นปอลที่สองที่ประสงค์จะกระตุ้นและปลุกเร้าประชากรของพระองค์ เปรียบเสมือนคำขวัญในภารกิจหลักตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของพระองค์ เป็นคำตรัสที่สามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประดุจดังประกายไฟที่จุดไฟแห่งความรักให้เกิดขึ้นในโลก
จงปล่อยให้พระเยซูเจ้าตรัสกับมนุษย์
พระสันตะปาปาทรงตอบคำถามของนักข่าวเรื่องที่พระองค์ตัดสินพระทัยไปออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเป็นส่วนหนึ่งของวัดที่ต้องดูแล บางเขตอยู่ห่างไกลกันดารบางวัดมีพื้นที่กว้างถ้าไม่มาเยี่ยมจะบกพร่อง ที่พ่อมาครั้งนี้เป็นเพราะอยู่ห่างไกล
ที่กรุงโรม ในวันพุธที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ขณะที่พระสันตะปาปาทรงหยุดเพื่ออุ้มเด็กและอวยพร มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด นัดหนึ่งถูกที่มือ อีกนัดหนึ่งถูกที่ท้องของพระองค์ ไม่มีใครอยากเชื่อว่าเป็นจริง เพราะนี่นับเป็นครั้งแรกที่มีการลอบสังหารพระสันตะปาปา ภาพพระสันตะปาปาถูกยิงได้รับบาดเจ็บได้เผยแพร่ปรากฏต่อสายตาชาวโลก ทำให้โลกนี้น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง มือหนึ่งได้ลั่นกระสุนแต่อีกมือหนึ่งเบี่ยงเบนวิถีกระสุน ซึ่งหมายถึง มือแม่พระที่ฟาติมา ทำให้กระสุนไม่ถูกอวัยวะสำคัญถึงแก่ชีวิต พระสันตะปาปาเสด็จออกจากโรงพยาบาลเจเมลลี่ด้วยพระพักตร์ผ่องใส สงบยิ้มแย้ม โบกมือทักทายฝูงชนที่เฝ้ารอพระองค์ด้วยความรักและห่วงใย ระหว่างที่ทรงพักฟื้นรักษาตัวทั้งโลกหมดกังวลสบายใจ พระสันตะปาปาทรงให้อภัยผู้ที่ลอบสังหารและเสด็จเยี่ยมเขาถึงในคุกที่กรุงโรมในเวลาต่อมา ในที่สุดหลังความวิตกกังวลเศร้าหมองผ่านไประฆังดังขึ้นอีกครั้งเพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบว่า พระสันตะปาปาพร้อมที่จะเดินทางไปพบปะผู้คนในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนที่สิ้นหวังซึ่งน่าสงสารที่สุด รถที่ประทับขณะเสด็จเยี่ยมและทักทายสัตบุรุษเป็นรถกันกระสุนกระจกหนาใส แต่พระองค์ไม่ถือให้เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อครั้งเสด็จเยือนประเทศไนจีเรียนั้นพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางฝุ่นและอากาศที่ร้อนจัด ในทวีปแอฟริกา พระสันตะปาปาทรงชื่นชมเสียงเพลงและสีสันการแต่งกาย แอฟริกาเป็นต้นกำเนิดของมนุษยชาติที่เก่าแก่ที่สุด ชาวแอฟริกาภาคภูมิใจในมรดกวัฒนธรรมและจารีตประเพณีที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งแม้ต้องดำเนินชีวิตเยี่ยงทาสมรดกวัฒนธรรมทั้งหลายยังคงอยู่ แต่ก็อยู่ในอันตรายที่จะถูกคุกคามเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงรักเด็กๆมากเป็นพิเศษทรงกอดอวยพรและมักอุ้มมาสวมกอดแนบอกของพระองค์ เด็กๆเหล่านี้มีความน่ารักและทำให้โลกเป็นที่ซึ่งน่าอยู่ร่วมกัน จากคนผิวดำในแอฟริกาใน